สงกรานต์ปีนี้ โอ้ย เล่นน้ำม่วนคักเนาะค่ะ เล่นคักเล่นแน่ เมืองขอนแก่นเฮาในเมืองนี่เล่นจนเดิกเดินแล้วล่ะค่ะ ถนนข้าวเหนียวก็ยังเหมือนเดิมค่ะ มีเวฟนะคะ เล่นเวฟกัน โอ้ย สนุกสนานค่ะ เบิ่งแต่ในวิดีโอ ในภาพ ในข่าวนะคะ ผู้เฒ่ามันบ่ได้ไป เคยไปแต่ปีแรกๆ พุ้นล่ะ ไปม่วนกับเพิ่นสงกรานต์ก็ได้ค่ะ ประเพณีจาฮีตเฮาเนาะค่ะเนาะ ถามแต่ลูกแต่หลานว่าม่วนบ่ เพิ่นก็ว่าม่วนอยู่ ขับรถขับลาก็มีเอกสารให้มันครบเด้อ บ่ครบเขาเจ้าปรับอีหลีเด้ค่ะ ปรับ ปรับค่ะ แต่ว่าบ้านนอกเขาบ่ค่อยเล่นปานใด พะนะว่า เขาเจ้าส่งข่าวมาอยู่ บ่แม่นเป็นบางหม่องติน้อ <laughs> บางหม่องคือใดบุค่ะ ตั้งแต่พุ้นแหม ตั้งแต่วันที่ 10 พุ้นนี่ เขาเจ้าเล่นวันที่ 9 ที่ 10 มื้อใดฮอดละสงกรานต์ทวนๆ อยู่บ้านใดก็ได้เนาะค่ะ เอา เป็นบางหม่องแล้วแต่สิซุ่ม ผู้ลางคนก็ว่าปีนี้เศรษฐกิจบ่ดี การเงินบ่ค่อยดี ก็ผู้ดีก็ดี ล้นเหลือเนาะ อันนี้ก็ได้ ผู้บ่อึดก็บ่อึดบ่อยากอีหลี ผู้อึดก็อึดคักค่ะ จะแม่นบ่ทันได้มา เพิ่นว่า <laughs> เอา อึดบ่อึด อยากบ่อยาก เฮาก็อยู่ในช่วงเดินทางสายกลางนี่แหละเนาะ อย่าไปคิดอิหยังหลาย มีอยู่ก็อยู่ไป มีกินก็กินไป มีม่วนก็ม่วนไป มีบ่ม่วนเฮาก็ม่วนเอาเนาะค่ะ บ่ต้องไปคิดให้มันคาใจ เอาอิหยังไปบ่ได้จักอย่างค่ะ เอาอะไรไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากลมหายใจเด้อ คันใจสิขาดอีหลีก็ให้อยู่กับลม อย่าถิ่มลม เพิ่นว่า อย่าถิ่มลม ให้อยู่กับลมหายใจไป เฮ็ดหยังก็อย่าถิ่มลมล่ะ จ้า จั่งซี้ สูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ จั่งซี้ รู้สึกตัวทันทีเด้ค่ะ ว่าเฮาอยู่นี่ ตั้งสติทุกเรื่องราว สมาธิ สตินี่ โอ้ย ประโยชน์หลายค่ะ แก้ไขปัญหาได้ทุกแนว แก้ได้ทุกเรื่อง คิดยากเรื่องใดก็ ว่าซั่น มีแฮงยาว คิดพ้อโลดบัดนี้ โอ้ จั่งซั้นตั๊ว จั่งซี้ตั๊ว คันปัญหาแน่นๆ หนักๆ ค่อยๆ แก้ค่ะ อย่าไปแหย่แต้เจ้าของ อย่าไปนั่งแหย่เจ้าของ คิดโทษเจ้าของค่ะ โทษเจ้าของน่ะ คนมากส่วนมากฆ่าตัวตายนี่จ้ะ อันนั้นก็บ่ดี อันนี้ก็บ่ดี บ่มีแนวดีจักอย่าง เลยบ่ได้ เลยบ่ม่วนเนาะค่ะ คนเฮาคันม่วนมันก็อยู่ได้ ไปเป็น บ่ว่าเฒ่าว่าหนุ่ม จิตใจนี่สำคัญ เพราะว่าจิตใจมันเป็นบ่งบอกให้ร่างกายอยากอยู่ อยากดูแลเจ้าของเด้ค่ะ จิตใจดีใจงาม ที่เพิ่งที่สุดคือศาสนาเฮาเด้อ ผู้ใดมาถืออันใดทางใดก็ให้เพิ่งทางนั้น ส่วนศาสนาพุทธนี่ก็ให้เพิ่งพระพุทธเจ้า เพิ่งคำสอนของเพิ่นค่ะ อย่าไปเพิ่งภูตผีปีศาจ เพิ่นซอยเฮาบ่ได้ดอกเนาะค่ะ ซอยได้คือพระพุทธเจ้า คือคำสอนค่ะ ซอยได้คือสติ พี่น้องลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่งจ้ะ ลองเบิ่ง เวลามีปัญหาหยังก็ซ่าง ให้สติ ให้เจ้าของเป็นผู้แก้ อย่าฟ้าวให้คนอื่นมาแก้ แก้ที่เจ้าของ แก้ซะก่อนค่ะ เจ้าของนี่แหละแก้ของเจ้าของได้เองนะคะ มันจะผ่านไปด้วยดี มันจะสง่างามเนาะ พี่น้องว่าบ่